หน้าโฉนดไม่ปรากฏทางสาธารณประโยชน์ อย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นที่ดินตาบอด เรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่คุณต้องการซื้อขายที่ดิน ถ้าคุณดูเพียงหน้าโฉนด แล้วไม่เห็นทางสาธารณประโยชน์ อย่าเพิ่งแน่ใจว่าไม่มีทางสาธารณะเข้าถึงแปลง ถ้ารีบตัดสินใจ คุณอาจพลาดที่ดินแปลงงามไปเลยก็ได้ เรื่องนี้อธิบายง่ายๆ ในหน้าโฉนดให้สังเกตสารบัญจดทะเบียนด้านหลังโฉนด ถ้ามีการระบุทางสาธารณประโยชน์ หรือภาระจำยอม ถึงจะถือว่ามีสิทธิ์ใช้ทางนั้นตามกฎหมายอย่างชัดเจน แต่บางครั้งหน้าโฉนดไม่ระบุอะไรเลย ถึงอย่างนั้นบนพื้นที่จริง อาจมีถนนคอนกรีต ถนนลูกรังตัดผ่าน แล้วคนในพื้นที่ใช้ทางกันอยู่ กรณีที่เกิดขึ้นได้บ่อย 1. ถนนของอบต. หรือถนนเทศบาล มาขอเวนคืนที่ดินเพื่อทำทางทีหลัง แต่สำนักงานที่ดินได้ออกโฉนดไว้ก่อนแล้ว โฉนดจึงไม่แสดงรายละเอียดทางสาธารณะ 2. ถนนเอกชน ถนนในโครงการจัดสรร ถนนที่เจ้าของที่ดินทำเอง ถนนเหล่านี้สามารถใช้ได้ แต่ไม่ถือว่าเป็นสาธารณะ เว้นแต่เจ้าของโอนให้รัฐ หรือยกให้เป็นถนนสาธารณะให้ใช้ร่วมกัน 3. ถนนที่คนในพื้นที่เปิดทางเดินทางรถใช้ผ่านมานาน อาจเข้าข่ายทางจำเป็น หรือภาระจำยอมโดยปริยาย ถนนสาธารณประโยชน์จริง แต่ยังไม่ได้บันทึกในโฉนด สามารถตรวจสอบจากอบต. เทศบาล สำนักงานที่ดินได้ สิ่งที่ควรทำ ต้องตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินว่าถนนดังกล่าวจดทะเบียนเป็นทางสาธารณะหรือไม่ หรือสอบถามอบต. หรือเทศบาลว่า ถนนนั้นอยู่ในความดูแลหรือยัง ดูระวางรูปแปลงที่ดิน แผนที่รังวัด จะเห็นว่ามีการเว้นเป็นถนนไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น หน้าโฉนดไม่เขียนทางสาธารณประโยชน์ อย่าเพิ่งตัดสิทธิ์ว่าถนนไม่ใช่สาธารณะ ต้องตรวจสอบก่อนถึงจะรู้สถานะจริง
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอุตสาสิริแลนด์ เพราะเราอยากให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเอง สวัสดีค่ะ